สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลช่องโทนคุง 99 ที่เคารพรักยิ่งของกระผม กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปนี้ ผมจะพาท่านไปทำความรู้จักกับคาเซมิโร่มิดฟิลด์คนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ามีประวัติความเป็นมาน่าสนใจอย่างไรบ้าง คาเซมิโร่ชื่อเต็มว่าคาร์ลอส เอลิเก้ คาเซมิโร่เกิดเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 1992 ที่เมืองซาวโจเซดอสคัมโปส เซาเปาโล ประเทศบราซิล ปัจจุบันอายุ 30 ปีครับ เขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทีมเซาเปาโล เข้าไปอยู่กับทีมเยาวชนของเซาเปาโล ตอนแรกนั้นเนี่ยเขาเริ่มเล่นในตำแหน่งกองหน้า แต่ทว่าตอนไปคัดตัวเข้าทีมเซาเปาโล เขาเห็นว่าคู่แข่งขันในตำแหน่งกองหน้ามีเยอะ ขณะที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนั้นมีน้อย เขาก็เลยเลือกเล่นมิดฟิลด์ตัวรับ และได้คัดตัวเข้าไปอยู่ในทีมเยาวชนของเซาเปาโลได้สำเร็จตั้งแต่อายุ 11 ปี เขาแสดงความเป็นผู้นำมาตั้งแต่ตอนอายุยังน้อย เพราะตอนนั้นเขาได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมของทีมยุวชนเซาเปาโล หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปไล่ติดทีมชาติบราซิล ตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี จนกระทั่งมาถึงทีมชาติชุดใหญ่ ในทีมเยาวชนของบราซิลนั้น เขาอยู่ในชุดที่คว้าแชมป์ U17 ชิงแชมป์อเมริกาใต้เมื่อปี 2009 และอยู่ในชุดที่คว้าแชมป์ U20 ชิงแชมป์อเมริกาใต้ในปี 2011 หลังจากนั้นไม่นาน เขาพาทีม U20 ของบราซิล ไปคว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกในปี 2011 ก็คือในปีเดียวกันได้อีกด้วย ด้วยผลงานที่โดดเด่นกับทีมชาติบราซิลชุดเล็ก รวมถึงผลงานที่เริ่มได้เล่นเป็นตัวจริงให้กับเซาเปาโลอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่การได้เล่นเกมเดบิวต์เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมปี 2010 แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาจนกลายเป็นผู้เล่นหนึ่งในกำลังสำคัญของเซาเปาโล ก็เลยได้รับการจับตามองจากบรรดาหลายทีมในยุโรป หนึ่งในนั้นก็คือมหาอำนาจลูกหนังของยุโรปอย่างเรอัลมาดริด เรอัลมาดริดนั้นไปยืมคาเซมิโร่มาร่วมทีมมาลองของก่อนในช่วงปลายเดือนมกราคมปี 2013 โดยส่งเขาไปอยู่ในทีมชุด B หรือว่าทีมคาสติยาซึ่งลงเล่นในเซกุนดาดิวิชั่น หลังจากนั้นคาเซมิโร่ก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เรอัลมาดริดเห็นว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพดูดีมีอนาคต ก็เลยคว้าตัวมาร่วมทีมเป็นการถาวรด้วยสัญญาถาวร 4 ปี ค่าตัวอยู่ที่ 18,738,000 เรียลบราซิล หลังจากที่เรอัลมาดริดคว้าตัวคาเซมิโร่มาร่วมทีมด้วยสัญญาถาวร ในยุคนั้นทีมราชันชุดขาวมีโชเซ่มูรินโญ่คุมทัพอยู่ เรอัลมาดริดก็ปล่อยคาเซมิโร่ไปให้ FC ปอร์โตในโปรตุเกสใช้งานเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมปี 2014 ด้วยสัญญายืมตัวกันยาวๆ จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้อย่างเต็มเหนี่ยวเต็มที่ โดยที่คาเซมิโร่ได้เล่นให้กับปอร์โต้ในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ถึง 41 นัด ถือว่าได้ลงสนามแบบเต็มที่เต็มเหนี่ยว ได้ประสบการณ์กลับมาอย่างมากมาย ก่อนจะไปอยู่ FC ปอร์โต้ในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 ซึ่งเขายังอยู่กับเรอัลมาดริดนั้น เขาได้เล่นในลาลิก้าไป 12 เกม ส่วนใหญ่เป็นในฐานะตัวสำรอง เล่นให้กับเรอัลมาดริดไปทั้งหมด 25 นัด ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนั้นของเรอัลมาดริดภายใต้การคุมทัพคุมทีมของคาร์โล อันเชลอตติ อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังถือว่าเป็นแค่นักเตะกำลังสำรองของทีม เพราะในยุคนั้นเรอัลมาดริดมี 3 มิดฟิลด์ตัวจริงอย่างซามี่ เคดิล่า อังเคล ดิมาเรีย และก็ลูก้า โมดริช ขนาดอิสโก้กับอาเซีย เอียลาเมนดี้ยังตกเป็นแค่ตัวสำรองแล้วคาเซมิโร่จะมีพื้นที่ลงสนามได้อย่างไร นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาถูกส่งไปให้ FC ปอร์โต้ยืมตัว น่าเสียดายกับปอร์โต้เขาไม่สามารถคว้าแชมป์รายการใดกับปอร์โต้ได้เลย หลังจากที่เรอัลมาดริดมีการเปลี่ยนแปลงตัวหัวหน้าผู้ฝึกสอนตั้งแต่คาร์โล อันเชลอตติมาถึงราฟาเอล เบนิเตส ซึ่งเข้ามาขัดตาทัพ จนสุดท้ายมาจบที่ซินาดีน ซีดาน และในยุคของซีดานนี่เอง คาเซมิโร่ก็ได้ขึ้นมาเป็นตัวจริงของเรอัลมาดริดเพราะว่าเขาเคยทำงานร่วมกับซีดานในทีมเรอัลมาดริดชุดสำรองหรือว่าทีมคาสติยา ซีดานเห็นศักยภาพในตัวของคาเซมิโร่ประกอบกับเรอัลมาดริดก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในแผงกองกลาง จึงเป็นโอกาสทองที่ซีดานนั้นผลักดันคาเซมิโร่ขึ้นมาเล่นเป็นตัวจริงให้กับเรอัลมาดริดในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ซึ่งเขาได้เล่นในลาลิก้าไป 23 เกม เล่นรวมทุกรายการไป 35 เกม หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์คนสำคัญของเรอัลมาดริดร่วมกับโทนี่ โครสและก็ลูก้า โมดริช โดยที่คว้าแชมป์ลาลีกากับเรอัลมาดริดได้ 3 สมัยในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 2019 ถึง 2020 2021 ถึง 2022 โคปาเดเล 1 สมัยในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่มีส่วนร่วมกับทีมมากมายนัก ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 สมัยในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 ที่เขาไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองในเกมรอบชิงชนะเลิศ แต่ก็ถือว่ามีบทบาทและก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้เหรียญรางวัลในการแข่งขันรายการนี้เช่นกัน แต่อีก 4 ครั้งเขามีส่วนร่วมเต็มๆในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 2016 ถึง 2017 2017 ถึง 2018 และ 2021 ถึง 2022 นอกจากนั้นเขายังคว้าแชมป์ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกับเรอัลมาดริดได้ 3 สมัยในปี 2016 2017 และ 2018 คว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 3 สมัยในปี 2016 2017 2022 คว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญาหรือว่าซูเปอร์คัพของสเปนได้ 3 สมัยในปี 2017 2020 และก็ปี 2022 นี่เอง ส่วนกับทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ คาเซมิโร่ลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในชุดใหญ่เมื่อวันที่ 14 กันยายนปี 2011 ในเกมที่เสมอกับอาร์เจนตินา 0-0 ในตอนที่เขามีอายุเพียง 19 ปี เขาถูกดุงก้าอดีตผู้จัดการทีมชาติบราซิลประกาศตัวให้ติดทีมไปร่วมศึกโคปาอเมริกาปี 2015 แต่ว่าไม่ได้ลงเล่นเลยสักแมตช์ในการแข่งขันในปีนั้นก่อนที่บราซิลจะตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยน้ำมือของชิลีในปี 2016 แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้ร่วมทีมชาติบราซิลชุดฟุตบอลโคปาอเมริกาปี 2019 ซึ่งบราซิลเป็นเจ้าภาพและสุดท้ายบราซิลก็เป็นแชมป์ของการแข่งขันในปีนั้นด้วยการเอาชนะเปรู 3-1 ในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศคาเซมิโร่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับร่วมกับอาตูเมโล ดังนั้นจึงถือได้ว่าเขามีความสำคัญในการพาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์โคปาอเมริกาในปี 2019 ก่อนที่จะพาบราซิลเข้าชิงอีกครั้งในปี 2021 ซึ่งบราซิลก็รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพอีกรอบหลังจากที่อาร์เจนตินากับโคลัมเบียซึ่งจริงๆต้องรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันไม่สามารถจัดการแข่งขันได้เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 บราซิลก็เลยรับหน้าที่จัดการแข่งขันและเข้าชิงชนะเลิศอย่างไรก็ตามบราซิลก็แพ้ให้กับอาร์เจนตินาในรอบชิงชนะเลิศไป0-1 ถึงกระนั้นสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นจากความพ่ายแพ้ของบราซิลในเกมนั้นก็คือเลียเนลเมสซี่คว้าแชมป์เมเจอร์แรกกับทีมชาติอาร์เจนตินาได้สักทีหลังจากที่อกหักผิดหวังมานานถ้าเราดูความสำเร็จของคาเซมิโร่ทั้งกับเรอัลมาดริดและทีมชาติบราซิลแล้วเราจะพบว่าถ้าในระดับสโมสรเขาได้แชมป์มาหมดแล้วทั้งแชมป์ลีกแชมป์ยุโรปแชมป์สโมสรโลกกับทีมชาติตอนนี้แชมป์ทวีปได้แล้วเหลือแค่แชมป์ฟุตบอลโลกเท่านั้นและที่สำคัญในตอนนี้ก็คือการมาปลุกปีศาจแดงจากทีมที่เป็นยักษ์ใหญ่ที่กลายเป็นยักษ์หลับให้กลับมาผงาดอีกครั้งนี่คือภารกิจที่สำคัญนี่คือสิ่งที่ท้าทายสำหรับอาชีพการค้าแข้งของคาเซมิโร่ ส่วนสไตล์การเล่นของเขานั้นเป็นแบบไหนอย่างไรผมจะไล่เลียงให้ท่านทราบคาเซมิโร่นั้นเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่สามารถเล่นได้หลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งตัวตัดเกมทำลายเกม เป็นมิดฟิลด์แบบ box to box บางครั้งเนี่ยนะครับเขาเคยโดนถอยไปเล่นเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ทำได้ซะด้วยซีเนดีนซีดานเป็นคนหนึ่งที่ใช้งานคาเซมิโร่ได้หลากหลายรูปแบบมากคาเซมิโร่เป็นมิดฟิลด์ที่ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก็เกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหดอดทนว่องไวไม่ย่นและย่อใครนอกจากนั้นยังมีความฉลาดในการเล่นฟุตบอลด้วยเป็นนักเตะที่เข้าบอลหนักทำงานหนักในขณะเดียวกันก็สามารถสร้างสรรค์เกมช่วยเพื่อนร่วมทีมได้จนกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้ลูก้าโมดริชกับโทนี่โครสเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมในทีมเรอัลมาดริดเขาเคยได้รับการตั้งฉายาจากสื่อในสเปนว่าเป็น destroyer หรือว่าจอมทำลายล้างเนื่องจากเป็นนักเตะที่ทำลายล้างเกมของคู่แข่งได้อย่างราบคาบรูปแบบการเล่นของเขาถูกนำไปเปรียบเทียบว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกับโคลดมาเกเลเล่อดีตมิดฟิลด์ตัวรับระดับตำนานของเรอัลมาดริดและทีมชาติฝรั่งเศสอีกสิ่งหนึ่งที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งความหวังไว้ก็คือการเข้ามาของคาเซมิโร่มันจะทำให้เฟร็ดนั้นยกระดับการเล่นของตัวเองดีขึ้นเพราะว่าคู่นี้เขาเคยเล่นร่วมกันฝึกซ้อมร่วมกันทำงานร่วมกันในทีมชาติบราซิลมาแล้วนั่นเอง คาเซมิโร่ย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 10 ล้านปอนด์กับสัญญา 4 ปีมีออปชั่นเพิ่มได้อีก 1 ปีค่าเหนื่อยเขาคาดกันว่าอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมากกว่าที่ได้รับจากเรอัลมาดริดถึง 2 เท่าล่าสุดคาเซมิโร่ก็เดินทางมาเปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนเกมแดงเดือดซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไป2-1 นั่นเอง ต้องติดตามกันต่อไปว่าหลังจากนี้การเข้ามาของคาเซมิโร่จะช่วยยกระดับมาตรฐานการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ดูดีมีทรงและพัฒนาผลการแข่งขันจนนำพาทีมไปสู่การลุ้นถ้วยรางวัลกับเขาได้หรือไม่อีริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้งานเขาแบบไหนอย่างไรติดตามกันให้ดีครับต่อไปนี้นักเตะที่ชื่อว่าคาเซมิโร่จะอยู่ในแสงไฟสปอตไลท์ของสื่อมวลชนอย่างแน่นอนด้วยค่าตัวที่แพงมหาศาลถ้าเทียบกับนักเตะอายุ 30 ปีบวกกับค่าเหนื่อยที่แพงไม่ใช่น้อยต่อไปนี้ทุกย่างก้าวของเขาจึงจะได้รับความสนใจแบบไม่ต้องสงสัยอย่างแน่นอนและนี่ก็คือเรื่องราวของคาเซมิโร่มิดฟิลด์คนใหม่ป้ายแดงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรับฟังพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับถ้าใครที่ช่วยผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคลิปนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ